สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ พาย FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคครับ มื้อนี้ครับเดินทางนะครับมาหาอาจารย์สิงห์ นะครับวันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับพามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมาครับล่าง 15 มา 51 นะครับมาตัวกลับเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับก็ถือว่า นะครับชุดล่างก็ถือว่าแม่นท่านผู้ชมหลักร้อยนะครับหลักร้อยขี้7นะครับหลักร้อยก็ถือว่าแม่น นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับผมเข้าไปหาอาจารย์น้ำกันนะครับไปรับชมรับฟังน้ำกัน นะครับก็ถือว่า มาล่างนะครับเนาะ15 มา 51 มาตัวกลับ แต่ว่าอาจารย์เน้นให้เม็ดเดียวขึ้น1661นะครับชุดเต็มของอาจารย์ก็จะมี1516นะครับ151617 252627นะครับ อาจารย์อยู่พอดีท่านผู้ชม เอาลูกค้าวางพอดี เอาใส่รองเท้าเขามาเลยปล่อยอาจารย์ เอาท่านผู้ชม วางพอดีมื้อนี้ก็จะ มาใส่บริการอาจารย์น้ำอยู่มื้อนี้ก็ได้ท่านผู้ชม มาตัวรองอาจารย์เนาะ
โอ้ย
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาท่านผู้ชม มีน้ำใจไหมอาจารย์บ้าเถาบ่หมานดอกอาจารย์ แต่ว่าก็มีน้ำใจไม่ให้อาจารย์
ครับ ขอบคุณอะไรครับผม
ครับอาจารย์
อยู่ดีไม่แห้งครับผม
ครับผม นะครับผมมีน้ำใจกำลังใจให้อาจารย์ พอได้ คามึกคาปากกาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวอาจารย์ ของเก่ามีวะให้FC มาให้เพิ่นเบิ่งน้ำนะ
เออ
ไม่เพิ่นเบิ่งก่อน
โอ้3 เม็ดออกตัวกลับ
แต่อาจารย์ เอาเน็บไซนี่เพิ่นนะ
เดี๋ยวผมกันเด้อ สรุปพวกเขาเนาะ
ชุดสรุปชุดเน้นบ่เขา
เออ
เอาชุดที่มันเข่าขึ้นทั้งหนาได้อาจารย์ ชุดที่ ชุดล่างเข้าชุดเต็มล่าง
โอ้
ชุดเต็มล่าง เดี๋ยวให้ FC เบิ่งกันมาอาจารย์ นี่ครับ อ่าง FC เพิ่นนำเนี่ย
มาครบกับเขา
นะครับท่านผู้ชมนี่ชุดล่าง นะครับชุดเต็มที่เบาเถามาตองวดนะครับ ได้ทายลงให้ FC เบิ่งอยู่เด้อนะครับนี่ครับวิ่งล่างอาจารย์เด่น1ร่อง2
สองที่ดับ
2ติดดับ
ผมตัดแดงๆเน้นสามคู่
เสียดายอาจารย์เป็นเน้นแต่ 16 เนาะอาจารย์เนาะเม็ดเดียวเนาะ
เม็ดเดียว ครับมั่นใจ มา151ครับ
นี่ท่านผู้ชมครบล่างอาจารย์1
ชุดครบ
2 5 6 7
เข้าครับ
มันตัวเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ผมสิบ่สนใจมันออก51แล้วมาออก23แล้วมาออก51อีก
แม่นบ่ 51อีก
ผมก็เลยว่าไป เอาตัวนี้ตัวร่องแทนที่สิร่องตัวนี้มันออกไปแล้วเนาะ
ท่านผู้ชมแม่นของอาจารย์อยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าอาจารย์เป็นไป เน้นคักจัดหนักโอ้ยตรงกับเบาเท่ากับมักคัก
เออ
อันนี้วิ่งบน
ครับผม
วิ่งบน7อาจารย์
วิ่งบนหลักร้อย
7กับมาหลักร้อย9
เจ็ดครับ
1 3 5 7หลักร้อยขีกหลักร้อยกับมา7
เป็นเลขขีดข้างมาเจ็ด ครับ
แต่อาจารย์เป็นเน้นคักหลักร้อยเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับตัวนี้ก็จับถืออยู่ นี่มันมาซ่อนนี่
นี่
<laughs> เก็ตสู้
70
มาซ่อน
แต่ว่าอาจารย์ให้วิ่งบนให้เด่นบนเด่น7ก็ถือว่าแม่น
ครับ ครับผม
เด่นบน7 เด่นล่าง1 จับคู่1หาพร้อมล่างมาหา1โอ้
เออ เออ ตัวมาครบนี่ก็เขาถ้าตัวสรุปบ่เขา
นี่ชุดสรุป
สรุปครับแต่มาครบอยู่
น่าจะนะ
ตัวนี้มาเจ็ดร้อย
มาครบบน
ตัวนี้มาหาหนึ่ง
มาหาหนึ่ง นี่คือชุดสรุปท่านผู้ชม ชุดสรุป เอาแม่นของอาจารย์อยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
3 เมตร 3 เมตรออกตัวกลับครับ
เอางวดอาจารย์16 กุมภาพันธ์ 2568ท่านผู้ชม เพื่อได้เป็นแนวทางชุดล่างเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มัน โอ้เลขสามตัวเนาะเขาเจ้าไปซื้อเจ้าก็ซื้อกลับเน้นล่างนะเขาเจ้าก็ได้หลายเจ้าอยู่
เอาว่าเป็นยังเอาไหมอาจารย์
ครับ ไหมเนาะ
ชุดล่างก่อนบ่อาจารย์
ชุดล่างครับบนมาท่านแล้ว
บนท่านได้แล้วเอาชุดล่างไปก่อน
ชุดล่างก็
เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ <coughs> เอาอาจารย์บอก FC นะครับผม
วิ่งล่าง
ครับ
9กับ4ครับ
เด่นล่างวิ่งล่างเด่น9รอง4
มาครบล่าง
ครับ
9 1 3 4 5
9 1 3 4 5ครับมา 2ตัว
อยู่นี่มาสองตัวครับ ล่าง แต่ฟันให้เม็ดเดียว9 4
ครับ 9 4 ตัวร่องตัวไหนอาจารย์
ครับล่อง 93
ครับ
กันไว้กับ91 95
9 1 9 5ตัวกัน
ครับ
แคปหน้าจอทำชมนี่
ครับ
ชุดล่างอย่างเดียวนะครับอาจารย์ให้ชุดล่างก่อนเพราะว่า หาเท่าได้ไปหา
ครับ
หยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับชุดบนเดี๋ยวจังรอกันลักลอยเต้า
พอเลขออกเมื่อวานเลขออกเมื่อก่อนเนาะ
ก่อนครับอาจารย์
ตอนลอตเตอรี่มาแล้ว
มาแล้วปะครับผม
94เต็มแผงอยู่นี่
94เต็ม <laughs>
94เต็มแผงเลย
มันจะบ่มาตัวร่องอีกบ่อาจารย์นี่
แจ้งเลยครับ
91 93 95นี่
ครับ
จากนครพนมผันสั่งผมมา95เด้อาจารย์
ครับ
95บอกเบ้าเถาเอาลอตเตอรี่ไปเลย
แต่ว่าถ้าสูตรบ่ผิดเนาะ เลขล่างผมดับ5ดับ3ดับ1
ครับ
เอาเลขดับมาตัดลง มันเหลืออยู่94
ถ้าตามสูตรนะครับ
5
5 3 1นี่จะบ่มาล่าง
บ่มาครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ยังว่าให้เป็นตัวร่องไว้อยู่
เป็นตัวรองพอเลข
ก็เลยเหลือแค่94
มันครบสูตรมี9 1 3 4 5มีสิทธิ์มาได้2ตัว
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าดับบ่อยู่ มันก็สิเป็น9 9 3 9 5 9 1ถ้าดับอยู่ก็เม็ดเดียว 94 ครับ
เอาถ้าตามสูตรของอาจารย์นี่ถ้า700ลงท้ายด้วย0เลขเด่นของอาจารย์จะเป็น3กับ4ด้วยก่อนเนี่ย
ครับ3กับ4มาครบ
ตามวันที่แล้วประมาณเนาะ
ครับบ่มาครับ
วันที่มา2กับ3ประมา
ตัวเลขวันเสาร์ มันออกยังก็เมื่อกี้นี้
700กับ51
เออเลขวันเสาร์เขาหนึ่งเนาะ วันเสาร์162มาหนึ่งวันนี้วันอาทิตย์462ครับวันอาทิตย์
วันออกวันอาทิตย์บ่ครับอาจารย์
เออวันอาทิตย์462
462
เออมาหนึ่งตัว
อืม
สี่ติดสี่เลยนี่
94
ครับผม
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
อืม ใส่ชุดล่างของอาจารย์ไอ้ชุดล่างมาเป็นไงอาจารย์ นี่ อันนี้งวดที่แล้วชุดล่าง
ครับ
นะครับมาครบล่างของอาจารย์ครับ1551 อาจารย์ให้วิ่งให้เด่นหนึ่งตัวเด่นหนึ่งเลยล่องสองอาจารย์วงให้เลยวงหนึ่ง
ครับ เด่นหนึ่ง ตัวสองสองที่ดับนี่
เนาะอาจารย์แต่ว่าถ้าเอาตามอาจารย์หนึ่งเอาแค่สามคู่นี่หาลอตเตอรี่ไว้นี่
ผมมันใจสามตัวนี่ ครับ เออได้เลย
กลับตัวน้ำได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ได้เลยครับ
ได้เลย โอ้งวดนี้ทั้งได้หน่อยบัดนี่
ได้หน่อยครับ
งวดนี้แค่เม็ดเดียวคือ94อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับอาจารย์เขียนแนมอยู่94 49
เก้า เออ เออ 94ตัวเน้น94
ครับ
กลับไว้49
ครับ
แต่ว่าถ้าดับเอาอยู่เหลือเม็ดเดียวครับ ถ้าดับเอาอยู่เด้
94 อ่า
เพราะว่าเลขดับผมก็จับตามองมาหลายงวดมันเข้ามาตลอดอยู่
ครับ
เมื่อกี้ผมดับสองนะ
ครับผม
ตัวเลขเต็มสูตรมันก็มี15 16 17 25 26 27ตัวเลขดับสองมันก็เหลืออยู่15
อืม อืม
16 17มันก็มาหาหนึ่ง
อืม
งวดนี้ถ้าดับอยู่นี่
อืม
เลขสี่เลขห้าตัวนี้มันดับหาดับสามดับหนึ่งมันเหลือสี่กับเก้า
อืม อืม
สี่กับเก้าผมคัดแล้วคัดอีกสี่นี่มันน่าจะมาเป็นหลักหน่วยครับ
อืม
ผมมั่นใจเลข94งวดนี้
อืมมั่นใจครับ
ครับ
หาลอตเตอรี่ก็หาไว้เลย
ลอตเตอรี่เต็มแผงอยู่เลยนี่
พึ่งมากท่านผู้ชมลอตเตอรี่มาแล้ว
พอคนมันรู้จัก ครับเลขสูตรเลย
เพราะว่าอาจารย์ให้ก่อนคือว่าให้ก่อนเลยนะครับเพื่อผู้ใดมักน้ำอาจารย์ท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นแนวทางเด้อเฮามักเข้ากับจังไป หยิบลอตเตอรี่เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เน้นมาคักนี่94
ครับ ครับ
ตัวร่อง91ตัวร่อง 93 91กับ95นี่เป็นตัวกัน
ลอง93 ตัวกันตัวกันครับ
แต่ว่าเม็ดเดียวคือ94
เม็ดเดียวครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็เขียนตัวน้อยๆไว้อยู่กับ 49กับตัวไว้นำเพื่อมาตัวกลับ
ครับ ครับ
หรือผู้ใดมาครบล่าง91345อันนี้ครบล่างของอาจารย์
ครบรางครับ
งวดที่แล้วครบล่าง12567กับมาหาหนึ่ง
ครับ
อืม อืม
ตัวนี้ก็
อะไรอาจารย์
ซูมเอามาเทียบเนาะ
เอาเลยครับผมนี่เลย
เออซูมเอามาเทียบ
อืม อืม
ตัวนี้เป็นเลขงวดที่ผ่านไปครับ
อืม
สองติดดับ
อืม
ผมก็เลยลงไปห่างๆเกิดมันดับบ่อยู่แต่ผมมั่นใจว่าเลขดับอยู่มันก็เลยเหลือแค่สามตัว
อืม ครับ อืม อืม
สามตัวผมไม่มั่นใจ16หลายโพดเพราะว่าหาหนึ่งมันออกไปแล้ว
อืม ครับ หาหนึ่งมันออกคือเบาเถากันเบาเถาก็ว่าเออ
เออมันอยู่ใกล้ๆนี่
เอออ
ครับผืมแต่ว่านี่มั่นใจ
ม อ่า
94ครับ
ฝันติฝันตองวดว่าอาจารย์
ยังไม่ได้ฝัน
ทางด้านในฝัน
ครับครับครับ
เอา
เออ
94เม็ดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
เม็ดเดียวครับ
ท่านผู้ชม จังรอชุดบนละกะหลักลอยเนาะอาจารย์เนาะ
ชุดบนครับ ครับผม
เว้นจาก2-3มือผลละจังมาหาอาจารย์
ครับครับ
บ่าวเถาก็มาดูอยู่ครับแวะมาหาอาจารย์ตลอดละ
ครับ
เขาบ่เขาเฮาก็มาหาคือเก่าท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ไปตามสูตรตามคำนวณครับ
นะครับคำนวณให้ตามสูตรเป็นแนวทาง ขันงวดเขาก็ยังสิละเสียดายอาจารย์
ครับเสียดายเนาะ
เป็นเน้น16คักเนาะอาจารย์เนาะ
มั่นใจเพราะว่าหาหนึ่งออกไปแล้ว
เออ
เออ
บ่าวเฒ่ากับมักคักอาจารย์ลอตเตอรี่ก็ได้ตั้งหลายเป็นกำ
บ่
ลอตเตอรี่ก็ได้1661 1991
ครับ ครับ
เออโอ้มาตรงกันคักแท้สำหรับ
แต่ว่า เอางวดนี้แก้มือผมมั่นใจแล้วล่ะ
มั่นใจแล้วล่ะ
มั่นใจ94นี่แหละ
แต่ว่าตัวร่องนี่อาจารย์คันจะให้ติดตัวร่องไว้ให้ติดตัวใดถ้า94บ่มานี่
เป็น93
เป็น93
เล่นได้สองคู่ครับ
เออถ้า94บ่มาเป็น93ทันที
ครับ
อืม
91 95นี่กันห่างๆไว้แต่ว่ามีสิทธิ์มาหน่อย
กันห่างๆเอาแต่ว่าผมคือสั่งลอตเตอรี่เจลอตเตอรี่ไว้แล้ว
สั่งตัวใด
95
สั่ง95
จากนครพนมเขาเจ้าย้ำมาบอกบ่าวเฒ่า ให้เจบอกบ่าวเฒ่าเอา95ไว้เลย
ครับ แต่ว่าถ้าว่าตามเลขล่างผมนั่น
อืม
5กับ1ติดดับ
หากับหนึ่งติดดับ
5กับ1ติดดับ5นี่ดับหลักหน่วยครับ
คือเมื่อกี้นี่ซีกับมาแห้งอยู่เด้อาจารย์แต่ว่าซีกับบ่มา
ครับ แต่ว่าเมื่อกี้ดับอยู่ดับ2
เอานะครับ94เม็ดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
เม็ดเดียวกัน93รอง91กับ95
94กัน93ร่อง91 95ถ้าเม็ดเดียวคือ94เนาะอาจารย์
ครับผม
หาลอตเตอรี่ไว้เลยบ่อาจารย์
หาลอตเตอรี่ไปเลยเพราะเดี๋ยวนี้เต็มแผงอยู่
เพิ่งมานะท่านผู้ชมขอบคุณอาจารย์สิงห์นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ย่ามเขาเข้ากับเขาท่านผู้ชมย่ามบอกเขากับมีเขามีหลุด บ่าวเฒ่ากับมาตลอดแหละครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งสองทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเดินทางไปใช้มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ